เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีราคาถูกน้ำชมเลยเลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้ขายแค่ 990,000 บาทเท่านั้นเอง เนื้อที่กว้างถึง 100 ตารางวาเลยนะครับ หลังนี้ครับ บ้านพร้อมอยู่ครับ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขกนะครับ ก็คือ 1 ห้องโถงนั่งเล่นนั่นเอง มี 1 ห้องน้ำและก็มีห้องครัวต่างหากครับ มีเพื่อนบ้าน ตรงนี้ลงมาจากถนนลาดยางแค่ 100 เมตรเท่านั้นครับ ฟรีค่าโอนไปด้วย น้ำไฟพร้อม บ้านพร้อมอยู่ครับสภาพดี เหล็กดัดมีพร้อมพื้นที่กว้างขวาง 100 ตารางวาเลยนะครับ บรรยากาศดีปกติแล้วจะเป็นทุ่งนานะครับด้านหน้า ตรงนี้เข้าสู่หน้าแล้งครับ ก็ทำนากันปีละหนสองหนนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอเลาขวัญครับ จังหวัดกาญจนบุรี สนใจสายตรงเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ